โอ้โห
จุใจมากกะทิยังอุ่นๆอยู่เลยเว้ย
อุ้ยโอ้น้ำกะทิโคตรใหญ่เลย โอ้ทุเรียน โอ้
<laughs> พี่ตังเสียงหวานเลยอะ ดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปกินไอศครีมข้าวเหนียวทุเรียนกันค่ะ
โอ
นี่
้
ไม่ใช่ไอศครีมข้าวเหนียวทุเรียนธรรมดา แต่เป็นของร้านเจนกกระท้อนซิ่งค่ะทุกคน กระแสแรงไม่ไหว มันน่ากินมากเว้ยทุกคนซันเห็นในรูปที่เขาแชร์กันมา ทุเรียนแบบอันใหญ่ๆแล้วก็เป็นแบบว่าข้าวเหนียวข้างบน ไอศครีมแล้วก็โรยถั่ว แล้วก็ราดกะทิด้วย จะบอกว่าเขาเป็นทุเรียน lover รักมากอร่อยสุดๆเลยทุกคน เขาเป็นคนที่กินทุเรียนแบบว่ากินได้ 3-4 โลภายในวันเดียว <laughs> แต่เวลากินนะคือมันจะมีกลิ่นใช่ไหมทุกคน
ใช่
ทั้งกลิ่นของทุเรียนเองแล้วก็กลิ่นปากเนาะ จะบอกว่าวันนี้นะคะเราเลยมีตัวช่วยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือ JDENT 3in1 Herbal White Original Fresh ค่ะทุกคน เป็นของจุฬาเฮิร์บนั่นเอง จะบอกว่าเป็นยาสีฟันที่ถูกใจสายกินแบบซันมากๆทุกคน แปรงปุ๊บคือกลิ่นหายปั๊บเลยทุกคน เราสามารถกินทุเรียนได้อย่างไม่อั้นเลยพี่ตัง ไม่ว่าจะเป็นกระท้อนหรือกะปิ
อืม เขาบอกว่ากินเสร็จแล้วก็มาแปรงฟันใช่ไหม
ใช่ใช่
พอแปรงปุ๊บกลิ่นปากจะหอมมาก
ใช่ เมื่อกี้เขาเพิ่งแปรงมานะทุกคนก่อนที่จะมาเปิดคลิป เดี๋ยวเราจะไปกินเจนกกระท้อนซิ่งกันนะทุกคน
กระท้อนอะไรนะกระท้อนซิง
กระท้อนซิ่งเขาเป็นคนพูดไม่ชัดหรอ
ซิง ฮะ
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่สะพานปทุมกันเลยดีกว่า
ได้
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ จะบอกว่าร้านเนี่ยอยู่ข้างหลังเราเลยทุกคน เดี๋ยวจะต้องเดินไปดูนะว่าจะมีทุเรียนให้เรากินไหม เพราะว่าตอนนี้คือ 11 โมงแล้วค่ะทุกคน
คนเยอะมากหน้าร้านอ่ะ
คนเยอะมากเลย
เออ
แบบว่ามีแบบคนยืนเต็มอหน้าร้านเลยทุกคนไปทุกคนไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีทุเรียนให้เรากินหรือเปล่า
โน่นนะของเราเว้ย
ใช่ทุกคนใส่ไอติม2ลูกลูกละ10 บาททุกคน
ร้านเขาคนเยอะมากเลยนะนี่คนต่อแถวข้างหลังนี่เต็มเลยนั่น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 มาแล้วมาแล้ว โอ้
จ้าส่งมาได้เลยค่ะใส่ถุงมา
ของโคตรใหญ่ มาโอ้โห
จุใจมาก
เอ้ยเดี๋ยวเราไปกินกันก่อนไหมไปหาที่กินกันก่อน
ไปกินกันก่อน
<laughs>
มาแล้วทุกคน อันนี้เราจะต้องหลบมากินใต้สะพานนะทุกคน เพราะว่าหน้าร้านคือคนเยอะมาก มาราดกะทิกัน กะทิยังอุ่นๆอยู่เลยเว้ย
อุ้ยโอ้น้ำกะทิ อุ้ยเขาไม่เคยเจอน้ำกะทิหนืดๆแบบนี้เลยนะเนี่ย
มันข้นมากเลยนะ
ใช่ดูดิ
มันข้นมากทุกคน
โอ้
แต่เขาชอบอย่างหนึ่งนะเขาชอบการรันคิวของทางร้านมาก
อะไรอ่ะ
ทุกอย่างมาไวไปไวมากๆเลย เอาอันไหนจิ้ม แล้วเขาก็ตักไอติมตักข้าวเหนียวให้แบบเสร็จเรียบร้อยเลย
ใช
ไม่ต้องรอนานเลยทุกคน
่ คือแบบว่าถ้าอยากได้ภูใหญ่ๆก็บอกเขาเลย นี่คืออะไรกินไอติมก่อนใช่ไหมเนี่ยเป็นไง
ไอติมกะทิใช่ไหม
ใช่
อร่อยมาก
จริงดิ
โอ้นี่ข้าวเหนียวด้วย ไอติมสดชื่นมาก ไอติมดีเอาสัก3ลูกได้ไหมนี่ตักทุเรียนมาโห
โอ้โห
กลิ่นแบบกลิ่นแรงมาก โอ้โหพี่ตังดมกลิ่น
เฮ้ยขอดมดิโอ
This is ทุเรียน
้ นี่ไม่ได้กินทุเรียนเลยนะปีนี้ เป็นไง
ภูนี้เป็นภูที่ค่อนข้างนุ่มเขาเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนปลาร้ามากเว้ยแล้วกลิ่นแบบที่มันเป็นปลาร้ามันจะมีความแบบแรงมากกว่ากลิ่นที่แบบกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมทุเรียนแบบกลิ่นแรงแบบสุดยอดอ่ะ นี่นะทุกคนคำใหญ่ๆ ทุเรียนเต็มคำ
โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โห
น่ากินไหม
อุ้ยลองขอลองหน่อยสักคำหนึ่งนี่
เนี่ย มันคือเนื้อที่เต็มภูเลยอ่ะ
จ้วงเข้าไป ดูดิโอ้โห ไหนไหน โอ้โห ทุเรียน โอ้
<laughs> พี่ตังเสียงหวานเลยอ่ะ
เป็นไง
อิ่มแล้วอ่ะ
อะไร โอ้โห
ทุกคนนี่คือเนื้อทั้งนั้นเลยไม่มีเม็ดเดี๋ยวเขาจะทำการฉีกมันออกมาแล้วก็จะกินทุกคน
แกพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะตอนนี้
เขาจะทำการฉีกมันออกมาแล้วจะทำให้
แล้วจะทำให้มันขาดไงล่ะถ้าฉีกมันออกมาแล้ว
ใช่แล้วก็จะกินให้ทุกคนได้ดู
อ๋อ
ถ้าเขาอร่อยอ่ะเขาจะพูดไปอะไรไม่รู้เรื่อง
นี่ก็จะพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
มาแล้ว
โอ้โหโคตรใหญ่เลย โอ้
มันมีเม็ดอยู่นี่คือเนื้อทั้งนั้นเลยไม่มีเม็ด
เอาใช่เหรอ แหมอุตส่าห์โม้เลย
อุตส่าห์อวยให้ว่าแบบว่าไม่มีเม็ดแล้วแต่ว่าเม็ดก็เล็กอยู่ดีนะทุกคนก่อนที่เราจะพักกล้องไปกินกันก่อนละกันนะ
โห
คำเบลเลอร์เลย
พอไอติมกะทิมันละลายรวมกับข้าวเหนียวมูนอ่ะมันอร่อยมากเลยนะเว้ย
มันมีความนุ่มแล้วก็เป็นข้าวเหนียวกะทิเลย
ใช่
ใช่ใช่อ่ะ
คำใหญ่ๆ โอ้โหเป็นไงครับผม
มาใกล้มาใกล้
โอ้ย
เฮ้ย นี่ตังด่าเขา
เหม็นน่ะคือมันเป็นแค่กลิ่นทุเรียนอ่ะมันอยู่ข้างนอกมันหอมแต่พอมันเข้าไปในปากปุ๊บมันไอ้นี่ไง
ไม่เป็นไรจะกลับไปแปรงฟัน
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไอ้นี่ไงน้องซันเจเดนแปรงฟันช่วยลดกลิ่นปากได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะ
ใช่ เอาอีกไหม
<laughs>
มาเดี๋ยวให้พี่ตังช่วยกินก่อน
อ่ะ
แล้วก็กลับไปซื้อกระท้อนกัน
ใช่นี่กลับมาซื้อคราวนี้เป็น signature ของร้าน
เป็นสละกับกระท้อนจริงๆมีหลายอย่างเลยนะอันนี้คืออะไร
ใช่ มาดันดอง
จริงเหรอ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
มัวไปเนี่ย
จ่ายตังค์ชุดละ100ชุดละ100นะทุกคนซื้อได้แน่ ได้ถุงเบลเลอร์เลยนี่ข้าวเหนียวขลุน
ขนม
<laughs> เฮ้ยแกให้ด้วยเหรอ
ชุดละ100 บาทเหมือนกัน ตอนนี้ใส่แมสแล้วแบบอยากแปรงฟันมาก
ห้าดิห้า
ไม่
ห้าเร็วห้า
ค่ะ
<laughs> โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ซื้อกลับไปนี่กินแค่2 คนเองนะเนี่ย
โอ้ยหนักมาก
ป่ะงั้นเรากลับไปกินต่อกันที่บ้านดีกว่า
ไปค่ะทุกคน
มา
ตอนนี้ค่ะทุกคนเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะเขาจัดเรียบร้อยเลยทุกคนนี่
ไหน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 
เยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้เป็น
เป็นกระท้อนซิ่ง แล้วก็เป็นสละซิ่งมีเป็นทุเรียนซิ่งแล้วก็เป็นขนุนซิ่งนะทุกคน
ว้าว กลิ่นทุเรียนยังไม่สู้กับกลิ่นขนุนเลยนะเว้ย
คือมันทุกอย่างเลย แฮกข้อมูล
โอ้ยมันหนืดๆอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย ดูดิ
เหมือนน้ำผึ้งเลยว่ะ
ใช่
น่ากินมาก โอ้ยดูดิดูดิ
อันนี้คืออะไรอุ๊ยกระเด็นเข้าหน้า หอมๆเหมือนมะพร้าวคั่วด้วยมีหลายอย่างเลยพวกแบบ
ถั่วแล้วก็ปลาป่นอะไรประมาณนั้นนะ
ปลาใช่ๆเป็นแบบปลาอะไรอย่างเงี้ยนะกุ้งแห้งอะไรอย่างงี้
ซูมใกล้ๆอุ้ยไหนไหนเดี๋ยวขอถ่ายแบบ
อุ้ย มา
insert หน่อยแต่แค่ไม่ insert หรอกให้ทุกคนดูตรงนี้เลย มา
1 2 3
โอ้
มันไหลลงเร็วมาก
เรามีไอติมอยู่อ่ะน้องซันกินเปล่า
อุ้ยหก ไหมเนี่ยมันไม่เข้าอะดิ น่ากินมาก
ทุกคนดูดิ ความที่แบบเป็นเม็ดเรียงกันสวยๆน้ำกะทิราด แล้วก็ตามด้วยโอ้โห
นี่ ถั่วคือให้เยอะมากทุกคน ขอลองเปิดกันที่ข้าวเหนียวขนุนเลยหอมมากเลยนะ
เป็นไง
ไม่แพ้กันละมุนตุนมากหอมหวานมันเค็มอร่อยชิ้นนี้อร่อย ขนุนหอมมากทุกคนหวานมากด้วยขนุนน่ะไม่จืดเลย มันดีมาก โอ้
เข้าปากครับทางตรง เป็นไง เด็ดเด็ด
ฟินสิรออะไร
<laughs>
อาจจะมีเสียงรบกวนนะทุกคน
ใช่
ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเขากำลังทำบ้านกันอยู่ใช่ไหมไม่เป็นไรเรามากินสละทรงเครื่องดีกว่า
โอ้โห
โห ไปยังไงถึงข้างล่างก่อนเนี่ย
โอ้โหดูอันนี้ดิ
โหต้องคลุกให้เข้ากันใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสละคลุกฝุ่นแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ยน่ากินว่ะ
อุ้ย อุ้ยสละหวานนะไม่เปรี้ยวเลย
อยากลองชิมอ่ะ
โอ้หวานมากแล้วกินกับพวกทรงเครื่องอ่ะหอมมันหวานหวานเพิ่มขึ้นมานะ ไม่อร่อยแต่เม็ดเบ้อเร่อเลย รู้สึกว่าดีอะแล้วกระท้อนเป็นยังไง
ไม่รู้ต้องลองชิมเขาอยากชิมกระท้อนมากเลย
พี่ลองชิมก่อนไหม
ได้ เพราะเขาไม่รู้ไงว่าใช้กระท้อนสุกขนาดไหนถ้ากระท้อนสุกคือมันจะหวานหอม
นี่นี่นี่ ลองชิมดู
อือหือ
เป็นจังได
กระท้อนดี
เปรี้ยวมากไหม
ไม่เปรี้ยวเลยแต่ลองชิมดู มันหอมหอมกระท้อนอมเปรี้ยวหน่อยๆใช่
ถือว่าไม่เปรี้ยว หวานรสชาติดีทุกคนมาค่ะทุกคนอันนี้คือข้าวเหนียวทุเรียนก่อนที่เขาจะไปแปรงฟันให้หอมสะอาดขอจัดทุเรียนเลยทุกคนโอ้โห
ใช่
เขาแค่แหวกมาก็กลิ่นแบบทะลุมากเลยทุกคน นี่
โอ้
กลิ่นแรงมาก
อือหือ เดี๋ยวข้างหน้าเราทำคอนเทนต์นี้เปล่าซื้อทุเรียนที่เป็นเปลือก500บาทกับซื้อทุเรียนที่เป็นเนื้อแกะมาแล้วอีก500บาท
เป็นลูกกับเป็นเนื้อหรอ
ใช่เราเอามาเทียบกันว่าอันไหนมันจะได้เยอะกว่ากัน
แบบนี้คุ้มสุด
แบบไหน
แบบที่มีข้าวเหนียวด้วย
<laughs> น้องซันเอามือปิดปากดิเร็วดิเร็วดิเร็วเอามือปิดปาก
โอ้แต่หิว
ห้าดิ
ค่ะ <laughs> อร่อย
เป็นไงบ้าง <laughs>
หอมอร่อย นี่คือกลิ่นที่อบอุ่นที่สุดในโลก
เออ อย่ามาอยู่ใกล้เขา
แหมพูดอย่างกับตัวเองไม่กินอ่ะ เสียใจ ยา โอ้
<laughs>
เรามาแปรงฟันกันดีกว่าค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็คือ JDENT 3in1 Herbal White Original Fresh Toothpaste ค่ะ มันเป็นทั้งยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก แล้วก็เจลฟอกสีฟันเนี่ย ในหลอดเดียวกันเลยทุกคน นี่ แล้วเขาก็จะมีสารสกัดทั้งหมด 10 ชนิดเลยนะทุกคน ก็จะช่วยให้ฟันขาวขึ้น อย่างเช่นใครที่ชอบกินกาแฟ กินชาเนี่ย คือต้องใช้เลยค่ะทุกคน รับรองว่าใช้แล้วปากหอมสดชื่น แบบไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเพิ่มเลย อ้อที่สำคัญคือมีฟลูออไรด์ด้วยนะทุกคน ช่วยในเรื่องของการป้องกันฟันผุ แนะนำว่าเราควรเลือกยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เท่านั้นทุกคน ถ้าเราไม่เลือกแบบมีฟลูออไรด์นะ ฟันผุแน่นอน บีบเลย แล้วก็จุ่มน้ำ แล้วก็แปรงฟัน <laughs> เสร็จแล้วทุกคนรู้สึกว่าปากหอมสะอาดสดชื่นมาก ที่สำคัญคือที่เป็นแบบ herbal อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแสบปาก แต่ว่าของจุฬาเฮิร์บอันนี้เนี่ยซันไม่รู้สึกแสบปากเลยนะ มันแบบสดชื่นมาก มีความเย็นๆด้วยเนาะกลิ่นทุเรียนก็เอาอยู่แน่นอน 100% ที่สำคัญคือเนื้อยาสีฟันนุ่มมาก แปรงแล้วแบบสบายปากมากทุกคน ก็ ถ้าใครเป็นสายกินนะคะ แนะนำเลยค่ะ ต้องไปซื้อเลยนะ ราคาเพียงหลอดละ 95 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ แล้วก็ Big C เลยค่ะ นี่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย